นักแข่งแบบนี้เข้าใจไหมน้องเข้มฮะน้องเข้มแล้วโดนแล้วหนึ่งครับโอ้โหน้องเข้มทำเป็นเข้ม แหมไม่ใช่กาแฟนะ น้องฟ้าเก็บไปฮะน้องตกเก้าเก็บไปหนึ่ง แล้วโอ้โหน้องเวฟเก็บไปอีกหนึ่งครับ แล้วตรงนี้ยิงกันอยู่แล้ว เอาแล้วโอ้โหแล้วเพื่อนมาซ้อนได้ทันหรือเปล่าเรียบร้อยฮะโอ้โหเพื่อนมาซ้อนได้ทันครับน้อง เอ เอส เอส สุดยอดไปเลยยินดีต้อนรับฮีโร่ด้วย อืม แล้วตรงนี้ฮะรุดปรืดรุดปรืด
Double kill.
double kill ไปฮะ น้องคิม คิมมีก๊อตน้องจิวอยู่ซ้ายมือฮะโอ้โหโอ้ยแล้วสวนได้ด้วย เอาเรื่องฮะแล้วเรียบร้อยฮะน้องจิวแตกซ้ายสวนขวา ยังไงฮะ แล้วลู่จังหวะนี้
Kill.
double kill ไปครับ อืม โนแอบหลังก็จะจับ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 ฮีโร่บอกอ้อยฮีโร่ใช้ speed หนีแล้วเดี๋ยวโดนซับศพใช้ speed หนี เปิดโหมด speed เอาคานเร็วไม่ได้ซะด้วย เนี่ย ปู้ยิงไปฮะตอนนี้ จับจับแล้วล้มไปหนึ่งฮะเอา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 แล้วเหมือนจะโดนขบวนโอ้โหโดนยิงแบบไม่รู้ตัว หาน้องเข้มฮะชุบเพื่อน พูดเนินนี้ยิงไม่ได้เลยนะ เออพี่ add เพื่อนไปแล้วนะอย่าลืมรับเพื่อนพี่ด้วยนะ support ปึ๊บโอ้โหแล้วมาแล้วครับจังหวะนี้อาจารย์ครับโอ้ย step นั่งยุบ โอ้โห step นี้เจ้าได้แต่ใดมาแบบเอ้าเฮ้ยฮีโร่ ไม่นะ แกทำไมมาเปิดฟังก์ชันตอนนี้ไอ้ฮีโร่ ฉันอุตส่าห์ให้แกเล่นเหมือนคนปกติ ไอ้ฮีโร่ไอ้เด็กเหี้ย ไอ้ฮีโร่ แล้วตรงนี้ฮะมีคนดันขึ้นมาแล้วฮะ อาคาสางานเหรอ แล้วระเบิดมาตรงโอ้โหโดนไปครึ่งหลอดฮะแล้วก็โอ้โหโดนลงมาฮะ เจอกูจะแบกเก็บไปฮะสองหนึ่งแล้วครับตอนนี้บ้าเนี่ยโหลดมาแต่ห้ามแต่ห้ามฆ่าคนอื่นเขาจะโหลดมาแบบ ไอ้นี่ไง คอนเทนต์อะคอนเทนต์ เข้าใจไหมไอ้อ้าว ไอ้เหี้ยโดดติดไอ้พวกซะอีก เออสุดยอดเลย very good อืม